เพิ่นมาปล่อยงัวแต่เช้า
อืม
อัน ตะกี้เห็นมาปล่อยตอนสามโมงเช้าพู้นเดะเนาะ
สามโมงสี่โมง
ไล่เข้าห้าโมงบัดมื้อวานบ่ายบ่ายสามเห็นไล่กลับแล้ว มันร้อนเนาะ
มันฮ้อนมันก็
ร้อนคักอีหลีล่ะ
มันอยู่บ่ได้มันก็หนีเข้าคอก สามโมงมันจะมาเอง
ใครอยู่เดะว่าหั้นฝนตกมันยังสิมีแนวเล็มจักหน่อยอยู่ แต่ก่อนค่ะเพิ่นสิมาปล่อยงัวประมาณสามโมงเช้าสี่โมงเช้าพู้นล่ะ บัดนี้ อั่น มันร้อนเพิ่นมาปล่อยแต่เช้า หกโมงครึ่งเห็นเพิ่นไล่มามื้อเช้านี้หกโมงครึ่ง บ่ายสามงัวมันก็กลับแล้วค่ะเพิ่นว่า บ่ายสามมันก็ย่างกลับเองมันก็สิร้อนเนาะ ร้อนแล้วแต่คนก็ร้อนกะด้อ อากาศร้อน ร้อนมาก ตอนนี้หกโมงสี่สิบห้า นอกจากสิมีคนมาปล่อยงัวหลังบ้านแล้วนี่ค่ะก็มีเพื่อนๆนอกจากหมาจากแมวแล้วก็ยังมีไก่มื้อนี้บ่ทันเห็นหมากับแมวค่ะมื้อนี้ไก่ก็เลยออกมา มันมาถ่ากินเศษอาหารค่ะยามมื้อเช้าเวลาเราล้างถ้วยหรือว่าเฮ็ดนู่นนั่นนี่เคลียร์อาหารในตู้เย็นอิหยังจั่งซี้เนาะอันใดที่บ่กินบ่ เราบ่กินแล้วจั่งซี้นะเราก็มาเทหลังบ้านไก่ก็มาถ่ากินเออก็เป็นการเลี้ยงไก่ไปในตัวไก่น้องข้างๆบ้านนี่ล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะบรรยากาศหลังบ้านมื้อนี้เป็นจั่งใดมีสีสันดีบ่ บ่ได้อยู่คนเดียวเด้ค่ะก็สิมีเพื่อนๆแวะเวียนมาเทิงเพื่อนๆไก่เพื่อนๆงัวแล้วก็คนที่มาเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังพร้อมบางเทื่อจักหน่อยก็มีคนมาหานู่นนั่นนี่เด้ค่ะเมื่อคืนนี้มีอั่นน้องเขาเจ้ามาไต่เขียดอยู่หลังบ้านเขาเจ้าว่าฮ้องเอิ้นคือบ่ออกไปว่าซั่นบ่ได้ยินค่ะเมื่อคืนนี้เบิ่งซีรีส์กับลูกอยู่จนว่าฮอดเที่ยงคืนผู้ใดเอิ้นก็บ่ได้ยินเลยอยู่ในบ้าน นี่ล่ะค่ะชีวิตบ้านนอกตื่นเช้าขึ้นมาก็สิประมาณนี้มีความสุขแบบบ้านๆ